เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ มาอัปเดตกันสักหน่อยแล้วกันนะ เงียบไปหลายวันเดี๋ยวคนจะคิดว่า ไม่ได้ทำเลยนะ <laughs> ครับก็อากาศมันไม่ค่อยดีนะ บ้านผมมัน แดดมั่งฝนมากครับ อยู่ชุมพรนะมันก็ อากาศแปลกๆนะครับ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดนะ บางทีฝนตกอยู่แป๊บเดียวแดด บางทีแดดแดดอยู่แป๊บเดียวก็ฝนนะ ก็ทำงานกลางแจ้งด้วยไง ตีไม่มีหลังคาเนาะ ก็ มีงานสั่งมา2เล่มนะครับทำได้เล่มเดียวนะ มีถ่าน2กระสอบพอดีก็แล้วก็อันนี้เป็นลูกค้าเก่าด้วยนะ ผมก็เลยรับนะ เป็นเหล็ก SUP9 นะครับ นี่ SUP9 ทั้ง2เล่มนะ ผมเสียดายมากเลยราคาดีด้วยนะของอีกท่านหนึ่งนะ คุยกันไว้ 670 นะครับ ก็ แต่ว่าผมต้อง <laughs> ระหว่างที่ตีเล่มนี้ไปเสร็จ ผมโทรไป ผมทักไปยกเลิกเล่มนี้เลยนะว่า ผมไม่ค่อยอยากยกเลิกเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันไม่สำเร็จนะเล่มนี้นะ ก็คือ <laughs> ผมรู้สึกนะเขาว่าดัดยากมากเลยอ่ะ พอยิ่งบางนะ น่าจะบางไปหน่อยนะ นี่ เล่มนี้ผมจะทำให้สันหนาไว้ทีแรก แต่ว่าน่าจะลงค้อนหนักไปนะ ก็ยังพลาดอยู่เรื่อยนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ตีเหล็ก SUP9 เนาะ มันเป็นเหล็กดิบ ที่ทำแหนบนี่แหละครับ มันไม่ได้ผ่านการชุบ ไม่ได้ผ่านการอะไรมานะ มันก็ไม่แข็งนะ ต้องชุบนะครับ ถึงจะแข็งนะ แต่ผมลองชุบแล้วก็ดัดๆงอๆดูน่าจะโอเคกว่าแหนบนิดหน่อยนะ ผมก็ไม่กล้าพูดว่ามันแข็งกว่ามากนะ มันก็ประมาณแหนบนี่แหละครับ อันนี้เป็น 11 นิ้วเนาะ อันนี้ 10 นิ้ว แต่ว่าใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ดูดิ ผมทักไปยกเลิกแล้วแหละ นี่ แล้วก็2เล่มนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะ แล้วก็เล่มนี้ เดี๋ยวต้องทำให้เขาก่อนนะ เล่มนี้ต้องใส่ เหลือใส่ด้ามแล้วครับ พวกนี้ต้องแต่งนิดหน่อย แล้วก็ <laughs> ความจริงวันนี้ว่าจะทำตั้งแต่เช้านะ แล้วก็เมื่อคืนนะครับ ต้นไม้มันหักล้มใส่หลังคาบ้านผมนะ ต้นไม้แห้งนะครับ มันอยู่ติดบ้านเนาะ ล้มลงมา กระเบื้องไป เปลี่ยนกระเบื้องไป10กว่าแผ่นนะ แล้วก็มาพยายามแต่งเล่มนี้ครับ กะว่าจะให้ได้อีกสักเล่มนะ ไม่ได้เนาะ ก็ เผาถ่านต้อง 2-3 วันได้เล่มนี้เล่มเดียว <laughs> ก็เหมือนที่มีคนเคยพูดนะ ได้ยินมาสักคลิปหนึ่งว่าเป็นอาชีพที่อาถรรพ์นะ บางทีทำจะเสร็จอยู่แล้วมาขั้นตอนสุดท้ายพลาดก็คือต้องทิ้งเลยนะบางที อันนี้มันบางนะครับ มันน่าจะบางเกิน เห็นไหม ผมติดนิสัยตีบางอยู่แล้วด้วยไง เพราะไม่ชอบเจียเนาะ ก็สูญเสียง่ายนะ ก็ทำเสียอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับ ก็ยัง ยอมรับตามตรงนะ ผมยังอ่อนอยู่นะเรื่องการตีอะไรแบบนี้นะ ว่าจะเปลี่ยนทั่งดูสักทีนะ ว่าจะดีขึ้นไหม เพราะว่า เผื่อตีมีดยาวๆมันจะได้ง่ายขึ้นนะผมคิดว่าน่าจะง่ายขึ้น อันนี้เป็นเหล็กตะไบนะครับก็มีเจ้าของแล้วนะอันนี้นะ เป็นลูกค้าเก่า <laughs> รับงานสั่ง ไม่ได้รับมานานพอรับปุ๊บก็โดนเลยฮะทำเสียเลย ก็ผมก็ตอนแรกจะขอยกเลิกเล่มนี้ของเขาด้วยนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่นะแต่มีดผมมันก็ไม่ได้เป๊ะมากอยู่แล้วครับเนี่ยมันก็ ใช้ได้นะอาจจะมีปลายบิดบ้างนะครับเพราะว่าปลายมันแหลมมากเลยนะ ก็ ท่านนี้เขาชอบแบบไม่สันไม่หนามากเนาะ กับเหล็กตะไบนะก็บางๆเหล็กตะไบเนี่ยความจริงน่าจะเสียกว่าอีกเนาะ อาจจะไม่ได้เป๊ะมากนะแต่ก็ คนที่ ซื้อไปก็ที่ผ่านๆมาก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่อง อะไรแบบนี้นะ ส่วนใหญ่จะมีปัญหาที่ผมนี่นะครับทำไม่สำเร็จนะแต่คนที่ซื้อไปแล้วก็ส่วนใหญ่จะไม่มีปัญหา ก็โอเคหมดเนาะ ผลตอบรับก็โอเค เล่มนี้ก็ยังว่างอยู่เนาะ470นะครับ เสียดายเล่มนี้แหละโอ้โห สวยนะครับผมว่าเป็นทรงที่โอเคเลย ดูดิ ก็ พรุ่งนี้ก็น่าจะเริ่มทำที่เล่มนี้ก่อนเนาะ ครับว่าตอนแรกผมนัดไว้สิ้นเดือนไม่รู้จะทันไหมเนาะ เพราะว่าทำค่อนข้างช้านะครับ มีทรงนี้แหละครับที่ทำแล้วไม่ค่อยเป็นปัญหาเนาะ มันเป็นคมตรงไง ไอ้ถ้าพวกโค้งๆแบบนี้ในความรู้สึกผมนะมันยากนะ มันเล็งอะไรยากกว่า ครับก็ <laughs> จะพยายามพัฒนาฝีมือต่อไปนะ ก็งานสั่งนะครับ พอรับแล้วมันกดดันด้วยนะหลังๆผมอาจจะไม่ค่อยได้รับนะรับก็อาจจะไม่เอาเล่มยาวๆนะอาจจะไม่ให้เกิน10แล้วครับ ก็ต้องขออภัยคนที่อยากได้มีดยาวๆด้วยนะ ถ้าอยากทำเดี๋ยวผมทำขึ้นมาเองดีกว่า ถ้ารับแล้วมันกดดันนะถ้า11นิ้วแบบนี้นะอาจจะตีขึ้นมาบ้างนะเพราะว่า ฝึกฝีมือนะครับ มันก็ต้องพัฒนานะ เมื่อก่อนนะครับผมตีมีดผมจะเล็งแค่ท่านี้กับท่านี้เนาะ เนี่ย แล้วเราจะไม่เห็นภาพรวมของมันเว้ย พอเราเล็งแบบนี้แล้วมันตรงอะครับบางทีอะ ถ้าใครกำลังฝึกตีมีดนะต้องเล็งท่านี้ด้วยนะ ต้องเล็งท่าแบบนี้ด้วยแล้วก็ต้องเล็งท่านี้ด้วยนะ มันจะเห็นมันต้องเล็งหลายๆมุมครับ พอ ยิ่งตี มานานๆยิ่งเก่งขึ้นนิดๆหน่อยๆเนี่ย <laughs> เราก็จะหวังให้ผลงานมันดีขึ้นนะแล้วมันก็จะเริ่มเครียดนะ ผมก็เลยไม่ค่อยรับงานสั่งครับฐานก็ไม่ค่อยมีนะแล้วก็เครียดด้วยนะ พอมีงานสั่งนะครับเครียดหมดเลยพอบางทีรับปากไว้แล้วถ้ามันไม่สำเร็จมันก็เครียดเลย ผมก็เลยอาจจะไม่ค่อยรับเนาะ พอรับถึงเสียเลยเนาะเล่มนี้ เล่มนี้ก็เสียไปชุดที่แล้วเนาะก็บางเห็นไหมอันนี้เป็นเหล็กแหนมเนาะ ก็แต่ใครที่ <laughs> ได้มีดไปก็ไม่ต้องกลัวนะว่าผมตีมีดเสียแล้วมันใช้ไม่ได้นะใช้ได้โอเคทุกเล่มครับยังไม่เคยมีปัญหาเลย นี่ผมก็ตีมา หลายเล่มแล้วเหมือนกันนะก็ไม่มีปัญหาเลยนะ บางครั้งเล่มที่มีปัญหาส่วนใหญ่ไม่ได้ออกนะเพราะว่าผมลองทุกเล่มนะครับ ก็มีบ้างเล่มที่แตกหักนะ ครับก็6 นาทีแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเริ่มทำด้ามดีกว่า มาโฟกัสที่งานด้ามงานฝักแล้วนะ เรื่องตีเพิ่มค่อยว่ากันเนาะ ยังเหลือเล่มนี้เนาะ ก็อาจจะไม่ได้เป๊ะมากนะผมแจ้งนะ หน้าโปรไฟล์ก็มีบอกอยู่นะว่าช่างมีดมือใหม่นะ <laughs> พูดดักไว้ก่อนเลยไง ครับก็ประมาณนี้ อาจจะล่าช้านิดนึงนะครับดูอากาศดิ เปียกหมดเลย แล้วก็เหนื่อยๆด้วยนะก็เลย แต่งเล่มนี้ว่าจะทำได้ตั้งแต่วันนี้แหละ ก็ลองมาแต่งเล่มนี้เผื่อจะได้นะ ก็ จะพยายามต่อไปนะเหล็ก SUP9 ก็เสียไปเลยอันหนึ่งแพงด้วย <laughs> ครับก็ประมาณนี้นะขอบคุณทุกคนที่ติดตามเนาะอาจจะพูด วกวนไปหน่อยนะต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ